วัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขั้นแรกของเรานะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการอธิบายคำและความหมายของข้อความ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของความหมายคำเราจะมาทำกิจกรรมแรกกัน ก็คือกิจกรรมก่อนหน้านั้นอ่ะพูดพร้อมกันค่ะ
ก่อนหน้านั้น
วิธีการเล่นเกมเกมนี้ก็คือ คนแรกนะคะจะพูดเรื่องราวสุดท้ายของเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพหลังจากนั้น คนต่อไปอย่างเช่นนกยูงเป็นคนต่อไปก็จะต้องพูดก่อนหน้านั้น แล้วก็ไล่เหตุการณ์ย้อนกลับไปจนไปถึงเหตุการณ์แรกของเหตุการณ์รามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะเริ่มต้นที่จ๊ะจ๋าเลยค่ะ
มายาลาบตาย
ก่อนหน้านั้น
ไม่ต้องค่ะคนคนแรกไม่ต้องพูดก่อนนะนะต่อไปค่ะนกยูง
ก่อนหน้านั้นหนุมานขยี้กล่องดวงใจที่แมลงภู่
ก่อนหน้านั้นหนุมานได้ไปเขาคิชฌกูฏ
ก่อนหน้านั้นหนุมานได้ต่อสู้กับไมยราบด้วยกระบองตาล
ก่อน ก่อนหน้านั้นหนุมานได้เจอกับมัจฉานุ ก่อนหน้านั้นหนุมานช่วยพระรามออกมา
ก่อนหน้านั้น หนุมานเจอพิลากวน
ก่อนหน้านั้นหนุมานได้เข้าเมืองบาดาล
ก่อนหน้านั้นพิเภกสั่งให้หนุมานไปเมืองบาดาล ก่อนหน้านั้นพระรามหายตัวไป
อ่ะ
ก่อนหน้านั้นไมยราพไปลักพาตัวพระราม
อ่ะต่อไปค่ะ
ก่อนหน้านั้นทศกัณฐ์บอก
บอกใครคะ
มายาลาภให้ไปลักพาตัวพระราม
โอเคค่ะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะถือว่าเราเราดูไปจากชั่วโมงที่แล้วเราดูวิดีโอไปแล้วเราสามารถจำเหตุการณ์ได้เก่งมากๆเลยอ่ะทีนี้ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายของคำและข้อความกันต่อเลยค่ะ ขั้นการเรียนรู้ของเรานะคะ Kru Eye จะ จับคู่เป็นคู่ละสองคนเพื่อให้ทำกิจกรรมในการช่วยกันทำใบงานร่วมกันนะคะ จับคู่หาความหมายของคำศัพท์นะคะ อ่ะมาเริ่มกันที่คู่แรกนะคะ ไข่มุกค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวใครดีคะ เปตองอ่ะเปตองขยับมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครบคู่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนที่นั่งนะคะ ฟางค่ะ
กับ
อ่ะน้องอ้อยเดี๋ยวฟางมานั่ง
ต้องมี
ต่อไป จ๋าค่ะ
แพน
หงค่ะ ต่อไป
บ้างกับแพน
กับฟาง
ขอไม่มา
กับ จับคู่กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมนี้มีชื่อว่าจับคู่คำศัพท์กับความหมาย โดยกติกา Kru Eye นะคะจะแจกใบความรู้ให้แต่ละคู่แล้ว หลังจากนั้นพอได้ใบกิจกรรมนี้ไปแต่ละคู่นะคะจะต้องรีบหาความหมายแล้วนำตัวอักษรมาเขียนไว้ด้านหน้าของของคำแต่ละคำคู่ไหนที่ทำได้รวดเร็วที่สุดและก็ถูกต้องจะได้รับคะแนนพิเศษนะคะ
สอนคือเลขใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะมีในใบกิจกรรมนี้ค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่า จะให้เปิดพร้อมกันนะแต่ว่าเราคว่ำไว้ก่อนนะคะ ใครที่ทำรวดเร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องก็คือได้ พร้อมไหมคะ พร้อมไหม หนึ่งสองสามเริ่มได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเฉลยนะคะว่าคู่ไหนจะได้รับคะแนนพิเศษไปนะคะอย่างอย่างแรกเลยเราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรคะเรื่องอะไรคะ รามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพรัชกาลที่หนึ่ง ลักษณะบทประพันธ์จะเป็นลักษณะ
แต่งเป็นกลอนบทละคร
กลอนบทละครถูกต้องค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเฉลยว่าแต่ละคู่ได้กี่คะแนนกันบ้างเรามาอ่านจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนค่ะหนึ่งคือเราต้องทำอะไรได้คะ
ระบุหลักการอธิบายความหมายของคำหรือข้อความได้
สองค่ะ
รวบรวมคำศัพท์และอธิบายความหมายคำศัพท์จากเรื่องที่อ่านได้
สามค่ะ
เห็นถึงคุณค่าและประโยชน์จากการใช้คำและข้อความได้ถูกต้องเหมาะสม
กิจกรรมนี้อยากให้พวกเราเล่นพร้อมกันทั้งทั้งชั้นเรียนนะคะ อย่างคำแรกโกรธเราคิดว่าสัมพันธ์กับความหมายไหนคะ
สอง คุณ
สองใช่ไหมคะถูกต้องค่ะต่อไป
สอง
กุมพันธ์ค่ะ
ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์ค่ะ
ยักษ์ใช่ไหมคะเก่งมากค่ะกุณฑลค่ะ และสุดท้ายกรรมนาถ
ทีนี้
ทีนี้เราอยากรู้หรือยังคะว่าแต่ละคู่จะได้คะแนนกันเท่าไหร่ตอนนี้พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งค่ะ จาบันแปลว่าทุรนทุรายสะอึกสะอื้นนะคะ กอไก่ ข้อสองจุนกอไก่คือของที่ป่นละเอียด จุก็คือที่ขังคนต่อไป ไปกันต่อนะคะต่อไปข้อสี่ข้อห้าข้อหกค่ะตัวต่อเลยค่ะ
ถูกแล้ว
คือคู่เปตองดังนั้นเปตอง กับไข่มุกจะได้ ได้ได้ คะแนนพิเศษนะคะ ไข่มุกแล้วก็ปิงปอง คราวนี้ เพื่อเป็นการเล่นเกมแต่เพื่อกระจาย คะแนนให้กับทุกๆคน Kru Eye จะไล่ไปเรื่อยๆใครที่ รู้ความหมายคำไหน ให้ ยกมือขึ้น และออกมาเขียนความหมาย อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างนะคะ ประภัสสรแปลว่าอะไรคะแปลว่าสีเหลืองๆคล้ายๆเหมือนกับแสงพระอาทิตย์แล้วก็เขียนว่าเหมือนกับแสงพระอาทิตย์ก็คือเขียนอย่างนี้ หนึ่ง แล้วก็เขียนว่าแสง พร้อมไหมคะ อ่ะใครอยากได้คำที่สองยกมือขึ้น ครูจะพูดเป็นคำๆเลยนะคำที่หนึ่งคือตัวอย่างไปแล้ว ใครอยากได้คำที่สองยกมือขึ้น นกยูงใช่ไหมอ่ะสาวออกมาเขียนเลยค่ะ เขียนความหมายของคำที่สองได้เลยคำที่สองคือปัจจุสมัยแปลว่าอะไร เล็งไว้เลยนะว่าใครอยากได้ข้อไหนอยากเขียนความหมายข้อไหน เดี๋ยวครูจะให้ดาวหนึ่งดวงนะคะ แล้วก็ให้คะแนนในระบบด้วย เอานะพอนะแค่สองคนนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ข้าวคำเจ็ดมีใครเอาคำเจ็ดอีกไหมเนี่ย เอาคำแปดดีกว่าว่ะคำเจ็ดเราคำแปด
พจนาถนะคะ
เอาคำสี่
อ่ะต่อไปใครเอาคำสี่คะอ่ะไข่มุกมาเลยค่ะคำที่สี่พลากรแปลว่าอะไร
เอามาก่อน ป่าเนี่ยคือเอาอะไร
สำหรับกิจกรรมจับเวลาค้นหาความหมาย คำแรกอ่านพร้อมกันนะคะประภัสสร
ประภัสสร
หมายถึงอะไรคะ
แสงพระอาทิตย์
แสงพระอาทิตย์นะคะต่อไปสองปัจจุสมัยหมายถึงอะไรคะ
เวลาเช้ามืด
ต่อไปพจ นา
คำพูด
อ่ะอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะพจนา
พจนา
แปลว่า
คำพูด
ต่อไปพลากร
กองทัพทหารเป็นจำนวนมาก
อ่านด้วยค่ะพลากร
กองทัพทหารเป็นจำนวนมาก
ต่อไปพโยม
พยม
หมายถึงอะไรคะ
ท้องฟ้า
ท้องฟ้ากุมารี
กุมารี
แปลว่า
ผู้
มาวี
มาวีจอมยอดผงจุก
โยธา
โยธาพลลบทหาร
ว่าคำดาหาในนี้ก็ได้ค่ะ อย่างอย่างน้อยอย่างนี้ดีกว่า เลือกคำบนกระดานห้าคำส่วนอีกห้าคำที่เหลือ ให้เลือกในใบความรู้ ใช่ค่ะ ก็คือเขียนคำแล้วก็ความหมาย อันนี้คือคำถูกไหมคะอันนี้คือความหมาย เราสามารถเลือกคำเพิ่มเติมอีกห้าคำในใบความรู้ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ให้เวลาทำสิบนาทีนะคะ คะไม่ยากใช่ไหมคะก็คือเลือกหาคำแล้วก็ความหมายที่เราสนใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากคำคำนี้ค่ะ อ่านพร้อมกันเลย
พจนา
อ่าพจนาแปลว่า
คำพูด
ต่อไปค่ะ
พยม
แปลว่า
ท้องฟ้า
ต่อไปค่ะ
โยธา
แปลว่า
พลลบทหาร
ต่อไปค่ะ
กุมารี
แปลว่า
ผู้แมลงผึ้ง
ต่อไปค่ะ
มารี วางอีเก้ง
ต่อไปค่ะ
ปาสอนสีเรื่องเรื่องพายพายเหมือนแสงอาทิตย์
อ่ะต่อไป
มาวีจอมยอดผงจุก
ต่อไปค่ะ
ปัจจุสมัย
แปลว่าอะไรคะ
เวลาเช้ามืด
ต่อไปค่ะ
พลากรกองทหารเป็นจำนวนมาก
ครบแล้วนะคะ ถือว่าวันนี้พวกเราได้รู้จักคำศัพท์ใช่ไหมคะ ทีนี้กวางอยากถามนิดนึงค่ะว่า ประโยชน์ของการเรียนเรื่องของการอธิบายคำและก็ข้อความมีประโยชน์ยังไงบ้างคะไหนใครอยากตอบบ้างคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นที่มะเฟืองก่อนเลยกันค่ะ
ได้รู้คำศัพท์และได้ทักษะการอ่านหลายอย่างและหลายความหมาย
อ่ะต่อไปค่ะน้องอ้อย
ได้รู้คำศัพท์ความหมายและจะคิดและได้ค้นหาค่ะ
ก็ถือว่ามีประโยชน์สำหรับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราก็จะยังเรียนในเรื่องของรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ